ถ้าคุณคิดว่า whisky ทุกขวดถูกสร้างขึ้นมาเหมือนกัน Jameson คือข้อยกเว้นที่ชัดเจนที่สุด ขณะที่สกอตมีควัน peat เบอร์เบิร์นมีความหวานจากถังใหม่ whisky ไอริชอย่าง Jameson กลับเลือกเส้นทางการผลิตที่ต่างไปแทบทุกจุด ตั้งแต่วัตถุดิบ การหมัก การกลั่น ไปจนถึงสภาพอากาศที่ใช้บ่ม ทุกขั้นตอนถูกออกแบบมาเพื่อให้ได้สิ่งเดียวคือความนุ่มที่สุดเท่าที่ whisky หนึ่งขวดจะทำได้ นี่คือเรื่องราวของกระบวนการผลิตที่ซ่อนอยู่หลังคำว่า Triple Distill บนฉลาก กระบวนการที่ไม่ใช่แค่คำโฆษณา แต่เป็นศาสตร์และเทคนิคที่ทำให้ Jameson มีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใครในโลก whisky ไปค่ะ เดี๋ยววันนี้ Al Maker จะพาทุกคนไปเจาะลึกกรรมวิธีการผลิตของเขากันคำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อให้สาระและเกร็ดความรู้ ไม่ได้มีเจตนาโฆษณาขายของแต่อย่างใดในโลกของ whisky ไอร์แลนด์ถือเป็นบ้านเกิดของ whisky ที่ดื่มง่ายและนุ่มที่สุด หนึ่งในแบรนด์ที่เป็นสัญลักษณ์ของไอร์แลนด์คือ Jameson Irish Whiskey ที่ก่อตั้งขึ้นในปี 1780 โดยจอห์น Jameson ในเมืองดับลิน จอห์นเนี่ยมีความตั้งใจทำ whisky ที่สะอาด รสกลมกล่อม และเข้าถึงง่าย สิ่งที่ทำให้ Jameson โดดเด่นไม่ใช่แค่ประวัติศาสตร์ยาวนาน แต่ยังอยู่ที่วัตถุดิบคุณภาพสูง และกรรมวิธีการผลิตเฉพาะตัว ตั้งแต่การเลือก barley malt การหมักด้วยยีสต์สายพันธุ์เฉพาะ การกลั่น 3 ครั้ง ไปจนถึงการบ่มในถังไม้หลายชนิด ทุกขั้นตอนล้วนถูกออกแบบมาเพื่อให้ได้ whisky ที่นุ่ม ลื่น และมีกลิ่นหอมซับซ้อนแบบไม่รุนแรง ซึ่งนี่เป็นสิ่งที่จะพาเราลงลึกไปยังกรรมวิธีการผลิตแบบเจาะลึกของ Jameson ค่ะ Jameson เป็น whisky ที่ไม่เหมือนใครตั้งแต่การเลือกวัตถุดิบแล้วค่ะ เขาจะทำการเลือกวัตถุดิบเป็น barley 2ชนิดที่แตกต่างกัน นั่นคือ barley ที่งอกแล้ว มาผ่านกระบวนการทำให้แป้งกลายเป็นน้ำตาลและมีกลิ่นหอมหวาน โดย barley ที่งอกแล้ว หลังจากการงอกเขาต้องหยุดการงอกด้วยการอบแห้งค่ะ เพราะถ้าไม่อบ malt จะงอกต่อไปทำให้สูญเสียคุณภาพสำหรับหมัก วิธีการอบเขาจะใช้ลมร้อนเป่าแห้ง โดยไม่ให้มีควันเข้ามาเลยค่ะ นั่นทำให้ตัว whisky ไม่มีกลิ่นควัน แล้วก็มีรสชาติสะอาด นุ่ม ลื่น ทำให้ดื่มง่ายและเข้าถึงง่ายสำหรับคนทั่วไป ชนิดที่ 2 คือ barley ที่ไม่งอก ซึ่งนี่ถือเป็นหัวใจของ Irish Pot Still Whiskey เลยค่ะ การผสม barley 2ชนิดนี้ทำให้ Jameson มีรสเผ็ดเล็กๆ เป็นเอกลักษณ์และ body ที่หนานุ่ม แตกต่างจากสกอตที่ใช้แค่ malt barley เพียงชนิดเดียว หลังจากบด barley และผสมน้ำจนเกิด mash ขั้นตอนต่อไปคือการหมักด้วยยีสต์เฉพาะของ Jameson นี่ถือเป็นหนึ่งในความลับทางรสชาติของแบรนด์เลยก็ว่าได้นะคะ บางคนเนี่ยถามว่าทำไมแค่ยีสต์มันต้องเป็นความลับที่ไม่สามารถเปิดเผยได้เลยเหรอ คำตอบคือใช่ค่ะ เพราะยีสต์คือจุลินทรีย์ที่เปลี่ยนน้ำตาลใน mash ให้กลายเป็นแอลกอฮอล์และสร้างเอเทอร์ที่เป็นตัวกำหนดกลิ่นและรสของ whiskey เช่นกลิ่นผลไม้ ดอกไม้ หรือความมันครีมๆที่เกิดขึ้นใน Jameson ค่ะ ซึ่งยีสต์ที่เขาใช้นี้ต้องมีกระบวนการหมักที่ไม่ได้เร่งรีบเหมือนเบอร์เบิร์นในอเมริกา แต่ใช้เวลานานกว่าเพื่อให้เวลาช่วยสร้างเอสเทอร์ขึ้นมาทำให้ whiskey มีรสชาติกลมกล่อมและซับซ้อนแบบละมุน ไม่รุนแรงเกินไปค่ะ หยุดก่อนรู้หรือเปล่า วันนี้ L Society มีช่องทางการขายสินค้าแล้วนะ คุณผู้ชมสามารถเข้าไปดูสินค้าที่แอดปักตะกร้าไว้ได้นะคะ ส่วนในคอมเมนต์ที่แอดปักหมุดไว้จะเป็นช่องทางการขายสินค้าของช่อง L Society โดยเฉพาะ ตอนนี้มีทั้งแก้ว L Society พวงกุญแจที่เปิดขวดแบบพกพา แล้วก็เสื้อยืด L Society อย่าลืมมาอุดหนุนกันเยอะๆนะคะ หนึ่งในเอกลักษณ์ที่ชัดเจนที่สุดของ Jameson ก็คือการกลั่น 3 ครั้ง แตกต่างจากสกอต whiskey ที่ส่วนใหญ่กลั่น 2 ครั้ง หรือเบอร์เบิร์นที่กลั่นครั้งเดียวใน column still Jameson เนี่ยจะกลั่นในหม้อกลั่นแบบทองแดง 100% เพราะทองแดงสามารถกำจัดสารซัลเฟอร์ที่เกิดขึ้นระหว่างการหมัก ซึ่งซัลเฟอร์เนี่ยมันทำให้เกิดกลิ่นและรสไม่พึงประสงค์ ดังนั้นการใช้หม้อทองแดงมาทำปฏิกิริยากับสารซัลเฟอร์ มันก็จะแปลงเป็นสารที่ไม่มีกลิ่นนั่นเองค่ะ อีกอย่างทองแดงนำความร้อนได้ดี อุณหภูมิหม้อคงที่ทำให้การกลั่นสม่ำเสมอ ส่งผลให้ texture ของ whiskey ละเอียดค่ะ การกลั่นครั้งแรกเป็นการแยกเอาแอลกอฮอล์ออก ครั้งที่ 2ทำให้รสชาติสะอาดขึ้น และครั้งที่ 3ทำให้เนื้อ whiskey ละเอียด ลื่น และพร้อมสำหรับการบ่ม การกลั่น 3 ครั้งนี้ทำให้ Jameson มีความ smooth ที่โดดเด่นเข้าถึงง่าย และดื่มง่ายกว่า whiskey สกอตหลาย ๆ แบรนด์ แต่แอบบอกนิดนึงนะคะว่าถ้าผู้ผลิตมีการใช้หม้อทองแดง เขาก็ต้องมีการล้างและขัดอย่างสม่ำเสมอเลยค่ะ เพราะการละเลยไม่ล้างทำความสะอาดให้ดี รสชาติของ whiskey ก็จะเปลี่ยนไปในทันที แถมกลิ่นก็จะเปลี่ยนไปด้วยเช่นกันค่ะ หลังจากการกลั่น whiskey จะถูกนำไปบ่มในถังไม้หลายชนิด ไม่ได้ใช้ถังเดียวเหมือนเบอร์เบิร์นเขาเลือกใช้ทั้ง ex bourbon barrel เพื่อให้กลิ่นวานิลาและคาราเมล และ sherry cask เพื่อให้กลิ่นผลไม้แห้งและ nutty การผสมผสานถังไม้หลายชนิดนี้ช่วยให้รสชาติกลมกล่อมและซับซ้อน แต่ไม่จัดจ้านเกินไป นอกจากนี้อากาศเย็นชื้นของไอร์แลนด์ยังเป็นอีกหนึ่งตัวช่วยให้ whiskey สูญเสียน้อย หรือที่เรียกว่า Angel Share ทำให้รสชาติสมดุลและนุ่มกว่า whiskey ที่บ่มในอากาศร้อนด้วยล่ะค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายคือการ blend และกรอง whiskey จากถังต่างๆ เพื่อให้ได้รสชาติคงที่ทุก batch นี่คือเหตุผลว่าทำไม Jameson ถึงเข้าถึงง่ายและเป็นมิตรต่อทั้งมือใหม่ และนักดื่มสายสะสมค่ะ ที่แอร์เล่ามาทั้งหมดฟังดูเหมือนง่าย แค่เลือก barley หมัก กลั่น และบ่ม แต่ในทางเทคนิคแล้วไม่มีขั้นตอนไหนที่ง่ายเลย ทุกขั้นตอนต้องควบคุมอย่างละเอียด เพราะแม้แต่ความแตกต่างเล็กน้อยก็สามารถเปลี่ยนรสชาติของ whiskey ได้ทั้งหมด การผลิต Jameson ต้องเผชิญอุปสรรคและความท้าทายหลายอย่าง เริ่มจากวัตถุดิบ เขาจำเป็นจะต้องเลือก barley ที่คัดมาอย่างดี ต้องสดใหม่ หากงอกไม่เท่ากัน ดูความชื้นมากหรือน้อยเกินไป จะส่งผลต่อปริมาณน้ำตาลใน mash และกระบวนการหมัก ทำให้รสชาติสุดท้ายเปลี่ยนไป ต่อมาคือการหมักด้วยยีสต์ ยีสต์ของ Jameson มีความไวต่ออุณหภูมิและน้ำตาลมากค่ะ หากอุณหภูมิสูงหรือต่ำเกินไป การหมักอาจไม่สมบูรณ์ รสชาติเสีย หรือทำให้กลิ่นไม่พึงประสงค์เกิดขึ้นได้ การกลั่นก็ต้องแม่นยำ หากเร็วเกินไปจะสูญเสียรสชาติ หากกลั่นช้าเกินไปอาจมีสารไม่พึงประสงค์หลงเหลือ ทำให้ whiskey ขาดความ smooth การบ่มในถังไม้หลายชนิดก็ต้องเลือกถังให้เหมาะด้วย ยังไม่หมดค่ะ ปัจจัยจากธรรมชาติ เช่นอากาศเย็นชื้นของไอร์แลนด์ช่วยชะลอการระเหย แต่ปีที่ฝนตกมากหรือร้อนผิดปกติ อัตราการสูญเสียก็เปลี่ยน รสชาติ whiskey ก็อาจเปลี่ยนไป และท้ายที่สุดคือความสม่ำเสมอของรสชาติ แม้ whiskey จะบ่มในหลายถังและหลายชนิด แต่ Jameson ต้อง blend อย่างแม่นยำทุกครั้ง เพื่อให้ whiskey ทุกชุดออกมารสชาติใกล้เคียงกัน นี่คือเหตุผลว่าทำไม Jameson ถึงคงเอกลักษณ์ของตัวเองมาได้กว่าตลอด 200 ปี สุดท้ายนี้หลังจากฟังเรื่องราวทั้งหมดของ Jameson เราจะเห็นเลยว่าความนุ่ม ลื่น ดื่มง่ายแบบที่เราคุ้นเคย ไม่ได้มาจากความบังเอิญเลยสักนิด แต่เกิดจากการควบคุมทุกขั้นตอนแบบเข้มงวด ตั้งแต่วัตถุดิบที่ต้องสมบูรณ์แบบ การหมักที่ต้องแม่นยำ กลั่น3ครั้งที่ต้องใช้ความชำนาญสูง ไปจนถึงการบ่มที่ต้องอาศัยทั้งเวลาและสภาพอากาศ ช่วยเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆของรสชาติเอาไว้ เพราะสำหรับ Jameson ทุกหยดคือผลลัพธ์จากการทำงานละเอียดระดับศิลปะ และความตั้งใจยาวนานกว่า 200 ปี เพื่อให้เราได้ whiskey ที่เรียบง่ายแต่ไม่ธรรมดาในแก้วเดียว และก่อนจากกันไป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้แอดด้วยนะคะ วันนี้แอดลาไปก่อน สวัสดีค่ะ